คงลองทำ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังเข้ามาในห้างนะคะ
นี่ จบเลย
ซึ่งตอนนี้ค่ะ เราได้ยินเสียงเหมือนขิมด้วย เราก็เลยกำลังจะไปตามหาดู
เสียงอะไรนะเสียงคิม
เสียงขิมนะคะ พูดชัดใช่ไหมคะ ก็เราจะไปตามหาต้นตอของเสียงดูนะคะ ตามมาเลยค่ะ ค่ะ นี่ก็คือขิม
ผู้หญิงผู้ชายวะน่ะ
ไม่ใช่ขิมนะ แต่ว่า เรียกว่าอะไร หูเจิ้งเหรอ
ขิมถูกแล้วขิมถูกแล้วขิม
ไม่ใช่หูเจิ้ง เหมือนเป็น
แต่
จีน
เหมือนจะเป็นขิมจีน
เป็นขิมจีนนะคะขิมจีน
อืมไม่ใช่ขิมจีนค่ะขิม hongkong ค่ะเออขิม hongkong ขิม
อ่ะถูกต้องขิม hongkong นะคะ
hongkong
ขิม hongkong
hongkong เลยคะ hongkong ฝึกกันตามฤดูไทย
รู้สึกว่าจะมีคนอยากออกทีวี ตัดผ่านหน้ากล้องหลายรอบแล้ว
ไอ้สัตว์
อุ้ย หยาบคายนะคะเดี๋ยวจะโดนเซ็นเซอร์นะรายการนี้
ขอโทษนะคะ
ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ เสียงดังมากไม่ได้ สวัสดีค่ะ